สวัสดีครับนานะวันนี้ก็มาซ้ำหมายเดิมครับ หมายวันนั้นหมายที่ห่านลงไล่แล้วก็หมายที่ขาดตอนเย็น วันนี้ก็มากับเหยื่อชงครับ ซิวผิว สีขาวกับสีเขียวใส่รวมกันมาเลยครับ มา มาดูกันว่าวันนี้จะล้างแค้นหรือจะย้ำแค้นนะครับ นู่นห่านยังอยู่ที่นู่นอยู่เลยครับห่านก็อยู่นู่น ห่านอืมสบายใจเลยนะ น้ำแห้งเยอะมากครับน้ำลงเรื่อยๆแล้วช่วงนี้ ปีนี้แล้งหนักแน่นอนครับ ภาคเหนือภาคอีสานปีนี้น่าเป็นห่วงมากครับ ปกติช่วงนี้น้ำก็จะไม่ลงขนาดนี้นะครับกวนพะเยาอะ เกี่ยวแบบเดิมครับ no single ตีได้เลยครับ หลายคนถามว่าผมใช้ลอกอะไรผมใช้ลอกตอนตัวนี้เป็น ไดว่าเลฟลอสครับตัวเก่าเบอร์สองพัน สายเป็น พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับ ใส่ได้พอดีเลย ศูนย์จุดแปด เนี่ย นะครับลองดูครับ คันเป็นคันรุ่นเก่าครับ จี ไนน์ เวทอยู่ที่หกสิบสองนะครับคันตัวนี้เก่าละ หลายปีแล้วครับแต่ใช้ดีอยู่ บรรยากาศครึ้มๆครับ เมฆมาก ไม่เก็บแล้วครับปลา ไม่ต้องกินมาแล้วครับน้องผมอะ <laughs> บอกมันปลานิลอร่อยกว่าเยอะ น้ำไม่ลึกครับน้ำประมาณหัวเข่านะครับเนี่ย มาเดินหลังเลิกงานก็มาเดินเล่นตีไป กัดครับกัดกัด กัดแล้วก็ปล่อย เหมือนมันรู้เยอะครับโดนบ่อย เฮ้ยอะไรขาวๆวะกัดแล้วก็ปล่อยเลย หลุดดังตุ๊บ อยู่ครับโอ้ย ตามมาหลุดดังตุ๊บ ตอนนี้น่าจะเจ็บหนักนะครับ อย่าเลยอย่าเลย โอ้ย โอเคครับ โอเคครับ ซิวพลิ้ว เข้ามาในนี้ผมไม่เจอตัวโตเลยนะครับ สูงสุดก็ประมาณสามขีด ตัวโตๆเป็นโลยังไม่เจอเลยครับ เขาไปกินหมดแล้วมั้ง งานกัดแล้วครับ เรียบร้อย โอ้โห สวยนะครับตัวนี้ โอเคครับเบ็ดออกขอตาพอดี ซิลผิวสีเขียวครับโอ้โห กัดได้แจ่มๆเลย ไซส์นี้เยอะครับแถวนี้ ก็ถือว่าสวยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะปลดแล้วก็ปล่อยไป โอเคครับ ไม่เจ็บมากครับโอ้ปล่อยนะครับ ไป